เมื่อคืนผมคุยกับคุณ Bundit Ungrangsee ครับ ว่าชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนจากการเป็น conductor ดนตรีคลาสสิกระดับโลก มาเป็นคนขายความรู้ก็ว่าได้ในยุคดิจิทัล ซึ่งน่าทึ่งมาก ผมอยากให้คนฟังเนี่ยได้เรียนรู้จากคุณบัณฑิตว่าการปรับตัวในยุคที่เจอกับ disruption ดิจิทัลอาชีพมากมายที่กำลังโดนกระทบ คุณบัณฑิตมาตรงกลางของคลื่นสึนามิเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคเล่าต่อครับว่าเมื่อคืนนี้บอกว่าเนี่ยก็เลยคิดได้ว่าจะต้องเอามาเป็นตอนแรกเป็นเสียงก่อน แล้วต่อมาปรับตัวอย่างไรจึงกลายเป็นวิดีโอด้วยครับ
ครับก็ ตอนแรกที่เป็น audio ใช่ไหม audio นี่ก็คือไปถึงแตะเกือบ100 ล้านได้ไปแตะไปมันแบบมัน audiobook นี่ก็แปลกใจมากเลยว่าคนนิยมมากคนก็ไปเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเขาคือ เขาไปเปิดบนรถได้แล้วไม่ต้องไปแข่งลูกกระตาใครข้อสำคัญนี้
ใช่
เพราะว่าถ้าผมไปแข่งกับทีวีสมมติตอนนั้นเนี่ย
ใช่
ไปแข่งกับทีวีมันก็คนก็ดูทีวีกันดีกว่านะมันบันเทิงมาอะไรแต่ตอนคนขับรถเนี่ย เขาดูทีวีไม่ได้ ตาเขาต้องไปดูนี่
และตอนนั้นยังไม่มีมือถือที่เปิดวิดีโอคลิปได้นะไม่งั้นคุณจะถูกแย่งโดยวิดีโอในรถนะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ตอนนั้นยังไม่ค่อยรุนแรงมากตอนนั้นมันเพราะฉะนั้น audio มันเลยรุ่งไงแล้วมันแถมไม่เป็นซีดีอีกเป็นซีดีคือมันก็ค่อนข้างโบราณระดับนึง
ใช่ใช่ใช่
ซีดีคือประเทศอื่นเลิกใช้ไปแล้ว แต่เมืองไทยยังใช้กันอยู่โอเคว่ามันยังขายได้มันทำมัน
แต่ผมว่ามันนอกจากว่าเสียงแล้วก็รถติดมากเนี่ยคนต้องการฟังเนี่ยเนื้อหาวิธีการพูดของคุณบัณฑิตต้องมีส่วน
ใช่ครับเพราะมันมาจากการ packaging ไม่ใช่แบบรูปร่างนะรูปลักษณ์นะไม่ใช่แต่มันเป็นการแบบว่า ขมวดความรู้ให้มันเสพง่าย แล้วเขาไปทำง่าย
ครับ
ไม่ใช่ว่าคือผมเอาแบบพูดง่ายคือสรุปมาให้เลย คุณไม่ต้องไปอ่านหนังสือเป็น200หน้าแล้วก็มานั่งคิดว่าตกจำไม่ได้เลยไม่ต้องผมบอกได้เลยกูสรุปให้แบบนี้เลยนะแล้วทำแบบนี้เลยนะ1 2 3 4 5นะแล้วคุณก็ได้ผลแบบนี้นะ แล้วพอคนได้ผล นั่นแหละคือขายดี
แน่นอน
พอคนได้ผลปุ๊บเขาพูดต่อ เขาซื้อเพิ่ม นั่นแหละที่ทำให้ธุรกิจผมใหญ่ขึ้นเพราะว่า ธุรกิจจะยั่งยืนได้ลูกค้าเขาต้องรู้สึกว่าได้เกินคุ้มใช่ไหมพอเขาซื้อ440 บาท แต่เขาไปทำเงินได้เป็นแสนเป็นล้าน หรือว่าครอบครัวเขาดีขึ้นผมก็สอนเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การ อะไรอ่ะ
17 ข้อที่ว่าเนี่ยนะ
ไม่อันนี้เริ่มมีหัวข้ออื่นบ้างโอ้ยตอนนี้ audiobook ของผมมี200กว่าอัน
สองแรกก็หัวข้อละ
200กว่าหัวข้อ
เริ่มต้นจากหาตัวเองให้เจอก่อนเนี่ยนะ
ใช่ใช่
7 ข้อเนี่ยนะกระจายไปอะไรบ้างหัวข้อที่ประสบความสำเร็จที่สุด10
โอ้ยมีทั้ง
เรื่องอ่ะ
10 เรื่องก็คือเป็น box set พวก box set ที่บอกว่า law of success law คือ
กฎแห่งความสำเร็จ
กฎแห่งความสำเร็จ ทั้งหมด ที่นโปเลียนฮิลดร.นโปเลียนฮิลนี่เป็นคน เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Laws of Success แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนมากมันเป็นหนังสือ Law of Success เล่มแรกของโลก แล้วก็ยังคงมาถึงตอนนี้มันเป็นคลาสสิก ผมก็เลยเอาหลักคิดของเขามา เพื่อที่จะได้มีหลักยึดไง มันไม่ใช่นายบัณฑิตคนเดียวนะ ตอนนี้ใครก็ฟังได้ มันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ยบางคนเขาอาจจะมีอีโก้ไม่อยากฟังนายบัณฑิตเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยบัณฑิตเป็น conductor เป็น conductor เป็นนักดนตรี ฉันจะมาฟังเขาทำไม ฉันเป็นนักธุรกิจคนมันต้องถามคำนี้แน่นอน
ถูกต้อง
แน่นอน ผมคิดมุมนี้ไปละ แต่พอเป็นผมบอกได้เลยว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ผมคนเดียวนะเว้ย ผมเอาหลักคิดที่มันเป็นสากล
ใช่
ใครๆเอาไปใช้ก็ใช้ได้ และนายคนนี้เนี่ย นายดรนโปเลียนฮิลเนี่ยเขาไปวิจัยจากคนสำเร็จที่สุดของอเมริกา 300-400 คน interview สัมภาษณ์มาหมด สรุปมาเหลือ 17 ข้อ แล้วก็มาย่อย แต่ผมเอามานำเสนอในแบบที่ว่า อธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็มีตัวอย่างของประเทศไทยตัวอย่างของผมเอง ที่มันไม่ใช่ตัวอย่างแบบโอ้โห เมืองอเมริกา100 ปีที่แล้ว ซึ่งคนไทยไม่นึกภาพไม่ออกมึงภาพไม่ออกไม่ get หรือถ้าคุณไปอ่านหนังสือของดรนโปเลียนฮิลเองเนี่ย เป็นพันหน้า เป็นพันหน้าใครจะอ่านไหว แล้วก็แปลมา พอมาแปลมามันก็ขาดรสชาติ มันก็ไม่เข้าใจแล้ว
คือวิธีแพ็กเกจก็คือวิธีการนำเสนอ
ใช่
ของคุณบัณฑิตเนี่ยทำให้มันน่าฟังน่าติดตามน่าอ่านแล้วเอาไปลองทำดูแล้วก็สำเร็จ
ใช่
นั่นคือสูตรของความสำเร็จ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนหัวข้อปรับหัวข้อขยายหัวข้อออกไป
ใช่ เป็นการตลาดเริ่มเป็นเรื่องของการตลาดเรื่องของเป็นการธุรกิจ เรื่องที่ผมอินหมดทุกอย่างเพราะผมเป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้ว ผมชอบเรื่องที่มันเรื่องมี6ด้านของชีวิตที่เราต้องเก่งใช่ไหม6ด้านมีด้านสุขภาพ ด้านการงานการธุรกิจใช่ไหมแล้วหรือรวมการตลาดด้วย เรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องจิตวิญญาณนี่ก็คือเรื่องบางคนอาจจะเรียกว่าธรรมะเรื่องแต่ว่าผมชอบในเรื่องของธรรมะสากลที่ทุกคนไม่ต้องศาสนาใด แต่มันเป็นแก่นทุกศาสนาเพราะเนี้ยไอ้6เรื่องที่ผมสนใจที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ ผมทำหมดเลย พอนี้มันครอบคลุมชีวิต
แล้วทำเองไม่ต้องมีทีมงานไม่ต้องมีนักทีมวิจัยที่เขียนสคริปต์ให้
ไม่ต้องคนเดียว
อ่านเองพูดเองหมด
ไม่ได้อ่านด้วยผมอ่านแล้วก็สรุปเอง
สรุปเอง เพราะมันอินมากแล้วเข้าอยู่ในสมองเราเลย
ก็อ่านมาทั้งชีวิตอ่ะก็คือตั้งแต่17จนถึง47เนี่ยผมอ่านมาเป็นพันเล่ม
เอาตอนพูดนี่พูดเรียงลำดับเองได้เลยไม่ต้องเขียนสคริปต์เอง
อ๋อมีทีมงานช่วย1คนมีโปรดิวเซอร์ช่วย1 คน
เรียงให้เราว่าจะพูดยังไงแต่ว่าเนื้อจริงๆเราเนี่ยมันอยู่ในใจเราอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับทีมงานก็แบบว่าเหมือนกับเขียนหัวข้อมาแล้วก็เรียงให้มันเป็นลำดับของความ แล้วก็มีทีมงานเอาไปผมเรียกเขาโปรดิวเซอร์เขาก็ช่วยถือมือถือ1อัน <laughs> นี่ไม่ลงทุนอะไรเลยเนี่ย คือไมค์นี่คือ
ไม่ก็ไม่ซื้อใหม่อ่ะ
ไมค์ก็โน้ตสองตอนนั้น
เอาจากมือถือเนี่ย
Galaxy Note 2เบอร์ 2นะ
สองอ๋อ มือสองใช้ได้เลยนะ
โอ้คุณไมค์มือถือสมัยนี้
แล้วตัดต่อไหม
ตัดต่อก็ให้ ตอนแรกไม่ตัดต่อเลยด้วยซ้ำมายังไงกูลงอย่างนั้นเลย <laughs> มีแบบว่าบางทีที่
ดิบๆอย่างนั้นเลยเนี่ยนะ
แฟนๆบอกมาว่า อาจารย์ตัดต่อสักหน่อยก็ดีนะ โอเค เอาละโอเค ทีมงานอะไรอ่ะได้ feedback กลับมา อันต่อไปตัดต่อให้มันกระชับขึ้น
มีใส่ดนตรีใส่เพลงประกอบไหม
ใช่ใช่ใช่มีใส่ดนตรีเพลงประกอบ มันเริ่มดู professional <laughs> เริ่มไม่ถูกด่า โอเค
ฉันจริงๆก็คือขายปัญญานั่นแหละ
ใช่แล้ว
ขายปัญญาของตัวเราเองนั่นแหละที่สั่งสมมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่
ตลอดเวลาว่ามันมีค่ามหาศาลอย่างไร
ใช่ใช่ แล้วทุกคนทำได้นะ ข้อนี้ผมสอนลูกศิษย์หมดเลยว่าทุกคนทำได้ ทุกคน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบมองข้ามความรู้ในตัวเอง มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งเข้ามาเรียน ผมเปิดคอร์สสอนว่า วิธีการ ทำคอร์สออนไลน์ เนี่ยเป็นคอร์สเลยนะว่าทำคอร์สออนไลน์ยังไงให้รวย เพราะว่า ทำคอร์สออนไลน์มันไม่ใช่รวยกันทุกคน แต่มันต้องมีวิธีการทำการตลาด แล้วคนนี้เข้ามาเรียนกับผมนะทำอะไรเขาทำอะไรรู้ไหมสอนซ่อมมือถือ
ซ่อมมือถือเนี่ยนะเออ
แล้วเขาก็เข้ามาเรียนวันนั้น 35,000หรือไงต่อหัว แล้วเขาก็ไปเปิด ผมก็บอกวิธีทำการตลาดอะไรต่างๆเขาไปเปิดคอร์สได้เลย
เข้าไปสอนต่อ
รวยขึ้นเลย ใช่เขาเปิดสอนซ่อมมือถือบนคอร์สออนไลน์
ออนไลน์เลย
บนออนไลน์ รวยกว่าซ่อมมือถือให้คนอีกเพราะมันทุกอย่างเป็นดิจิตอลมันแล้วคนอยากจะเรียนซ่อมมือถือเพียบ
ถูกต้องแล้วก็ตอบคำถามสดๆได้
ใช่ แต่คนยังงงว่า คือคนส่วนใหญ่เขาจะติดเรื่องนี้ไงเขาจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีความรู้อะไรในตัวไปขอสอน ใครจะไปสอนฉันจะไปสอนอะไรคนได้ ซึ่งไม่จริง
ไม่จริงคุณเอาประสบการณ์จริงของคุณนี่แหละ
ถูกต้อง ถูกต้องคุณต้องมีของอะไรบางอย่างอะแต่เขาชอบมองข้าม ถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เราจะเป็นคนไร้การศึกษา ยุคนี้ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาก็ตาม
ใช่ มีคนมีใช่ใช่ครับ ไม่ว่าจะจบอะไรมาก็ตาม เพราะอะไร
อะไรทำให้เริ่มต้นเปิดคอร์สสอนคนจริงหลังจากนั้นระยะหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
มีอยู่ดีๆมีคนมาขอให้อาจารย์สอนหรือว่ายังไงมาถึงทำให้เปิดคอร์ส
เขาอยากเจอตัว คนส่วนใหญ่อยากเจอตัว ใช่ แล้วก็พอเจอตัวนี่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่างแรกคือผมชอบเจอคนด้วย เจอคนเจอลูกศิษย์ที่แบบ พอลูกศิษย์ของผมก็เป็นลูกศิษย์ประเภทที่แบบว่าโอเคมีฐานะระดับหนึ่งใช่ไหมก็เขา เรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเรียกว่าสำเร็จระดับหนึ่งในชีวิตอะสำเร็จระดับหนึ่งในชีวิต คนที่จะแบบจ่ายหลักหมื่นหลักแสนเข้ามาเรียนเจอผมได้เนี่ย มันทำให้ผมได้ เริ่มได้ข้อมูลมากขึ้น เริ่มรู้จักตลาดตัวเองมากขึ้น
ตลาดใช่
มันเป็นข้อดีสองอย่างคือ นอกจากจะเป็นรายได้ให้เราด้วย เรายังเก่งขึ้นด้วย เรายังเข้าใจตลาดเข้าใจความต้องการของคนได้มาก
เขาต้องการอะไรบ้าง
แต่ว่า next course ก็มีได้แล้ว พอเราเข้าใจปัญหาของคน เฮ้ย เราก็เปิดคอร์สใหม่ดิ ที่ตอบโจทย์อันนี้
มันมี gap ที่เรา fill ได้
ใช่ครับ ตอนนี้คอร์สของผม 40 คอร์ส
40คอร์ส
อ๋อ40 คอร์ส แล้ว audio book 200 audio book 200
40 คอร์สนี่แต่ละคอร์สนี่นักเรียนสักกี่คน
แต่ละคอร์สอ่ะแล้วแต่แล้ว
เราสอนตัวต่อตัวหรือเราสอนเป็นกลุ่ม
ผมเน้นออนไลน์ ผมเน้นออนสมมุติว่า กลางๆเลยแล้วกัน มันจะมีสูงมากกับต่ำมาก กลางๆเลยก็คอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งก็ประมาณ 200 คน
200 คน
เรียน 200 คน แต่เจอตัวผมจะให้เจอตัวครั้งละ 8 คนเท่านั้น ผมจะได้มีเวลาโฟกัส
200 คนไม่ได้มาเข้ามาพร้อมกัน
ไม่ใช่เรียนออนไลน์หมดเลย
ออนไลน์เขาก็เวลาเขาสะดวกเขาก็เข้ามา
ใช่ครับใช่
ฉะนั้นเราก็วิดีโอเทปไว้
ใช่ครับใช่ แล้วถ้าใครอยากจะเป็น VIP คือเข้ามาเจอตัวผมเลย เรียนในคอร์ส นั้นแหละ แต่ว่าอยากจะให้ผมโค้ชให้เลย ก็มีคนแบบนี้
ตัวต่อตัว
ก็ จ่ายเป็นพรีเมียมนะครับก็ราคาพรีเมียมแบบเจออาจารย์ผมโค้ชให้ทั้งวัน แล้วผมก็มีทีมช่วยด้วย ช่วยเป็นทีมโค้ช ช่วยเขาสมมติยกตัวอย่างคอร์สหนึ่งที่ popular ที่สุดก็คือเสน่ห์หน้ากล้อง
เสน่ห์หน้ากล้อง
สอนคนให้พูดหน้ากล้องยังไง ให้แบบ ให้คนอยากจะมาดูให้คอนเทนต์ของเราเนี่ย พูดง่ายคนแชร์ให้ขายคนเราขายของได้ ผมแชร์ผมโค้ชแบบนั้น คนเข้ามาเรียนก็8คน แล้วผมก็ ต่อครั้งนะต่อครั้งผมไม่ให้เกิน8คน
ต่อครั้ง8คนที่มาพร้อมหน้ากัน
ใช่ แล้วก็อยู่กับผมทั้งวัน แล้วผมก็จะ ช่วยโค้ชว่าเฮ้ยดึงของของแต่ละคนว่าเฮ้ยคุณเนี่ย มีอะไร present ให้กับตลาดนี้ได้ ที่คุณไม่เคยมองเห็นมาก่อนเลย ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาไม่รู้จักตัวเองนะเขาไม่รู้ว่าจะเอาแพ็กเกจยังไงจากโลกเก่ามาโลกใหม่แล้วเขามองไม่ออกเลยว่า คือบางคนเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าแค่เขารู้ภาษาอังกฤษ
อืม
แค่เขารู้ภาษาอังกฤษนี่คุณได้เปรียบคนไทย 97%
จ้ะใช่
เพราะว่าประเทศนี้หิวโหยข้อมูล หิวโหยข้อมูลมาก แล้วข้อมูลไม่ค่อยดี แต่แค่คุณรู้ภาษาอังกฤษแปลว่าคุณเป็น channel เชื่อม ข้อมูลจากเมืองนอกมา present ในเมืองไทย มีเอาคุณวิธีต้องมีวิธีการขายทำยังไง
สิ่งที่คนเจอตอนนี้คือ
นั้น
disruption อันเกิดจากเทคโนโลยีในเกือบทุกอาชีพเลยเนี่ยคำแนะนำของคุณบัณฑิตในการปรับตัว ต่อผมเรียกว่าเป็นสึนามินะเป็น perfect storm ที่มันมาพัดศาสตร์สิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดเลยเนี่ยคำแนะนำ สำหรับผู้ประกอบการก็ดีนักธุรกิจก็ดีคืออะไร
ผมมีคำแนะนำอันอย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เราจะเป็นคนไร้การศึกษา ยุคนี้ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาก็ตาม
ใช่ มีคนมีใช่ครับไม่ว่าจะจบอะไรมาก็ตาม เพราะอะไร แทบจะทุกศาสตร์เดี๋ยวจะหาจะล้าสมัยหมดแล้ว ยกเว้นอ่ะพวกแพทย์อะไรเงี้ยแพทย์เทคหรือว่า ศาสตร์อะไรที่มันจำเป็นของโลก STEM อ่ะ STEM ที่มันเป็น Science Technology Engineering กับ
แม้กระทั่งหมอกับวิศวกรก็ต้องเรียนใหม่นะเขาบอกว่ามันเปลี่ยนทันที3
Mathematics
เดือน6 เดือนมันก็เปลี่ยนแล้วนะ
ใช่แต่วันนี้ผมจะบอกเลยว่า ใครที่ไม่เรียนอะไรใหม่ ๆ จะกลายเป็นคนไร้การศึกษานะมีคนพูดหนึ่งคำคมดีมากเลย ผมไปอ่านมาฝรั่งพูดเขาบอกว่า คนไร้การศึกษาสมัยนี้ ไม่ใช่คนอ่านหนังสือไม่เป็นนะ คนไร้การศึกษาสมัยนี้ คือคนที่ไม่เรียนอะไรใหม่ ๆ โอ้โหแรงมากเลย แรงมาก แต่พอดีผมเป็นคนชอบรักการเรียนอยู่แล้ว ก็เลยโอเค ก็เลยแบบว่าปรับตัวได้ แต่ก่อนไม่สนใจ Facebook เลยนะ แต่ก่อนนี่ผม anti มาก anti มาก anti ด้วย ผมว่าก็ฉันมาจากโลกหนังสือ ฉันดังมาจากโลกหนังสือ ก็ต้องเป็นหนังสือสิวะ โอ้โถ Facebook อะไรมันจะสู้หนังสือ มันไม่มีเครดิตเท่าหนังสือเว้ย
เนี่ยยังมีคนคิดอย่างนี้เยอะนะทุกวันนี้
จริงเหรอ
ยังคิดอย่างคุณบัณฑิตเยอะนะหนังสือมันต้องหนังสือ
จริงดิ
มันมีกลิ่นมันมีความรู้ feeling ของงานอ่านหนังสือไม่ได้อีบุ๊กจะไม่เอามันไม่มีความรู้สึกเหมือนกันผมเจอคนเยอะ
คิดเข้าข้างตัวเองเปล่า <laughs> คิดเขาไม่ อันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะ แต่ว่าคุณต้องลืมตาดูตลาดตลาดเป็นคนตัดสิน บัณฑิตไม่ใช่ตัดสิน ไม่ใช่ใครตัดสิน ไม่ใช่คุณตัดสิน แต่ตลาดเป็นคนตัดสิน ตัดสินด้วยอะไร ตัดสินด้วยเงินของเขา เขาโหวตด้วยเงินของเขา ถ้าเงินของเขาอยู่ที่ไหน แปลว่าเขาโหวตให้สิ่งนั้น
ฉะนั้นคำข้อแนะนำข้อแรกเลยคือต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ใช่ครับ นั่นอันสำคัญสุดๆ แล้วก็ เด็กทุกคนด้วยนะ ไม่ใช่ generation เราจะ generation แบบ40 50 60ใช่ไหมอาจจะคิดว่า generation นั้นเท่านั้นไม่ใช่ เด็กๆก็เหมือนกัน เด็กๆ ตอนนี้เนี่ย skill ที่สำคัญที่สุดคือสอนยังไงให้เขาเรียนเร็ว
เรียนเร็วนะ
ใช่ เพราะ skill นี้ อะไรอ่ะ มันเป็นไปได้ที่หุ่นยนต์จะมาแย่งงานคุณทำ ใช่ไหมแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหุ่นยนต์แย่งงานทำคุณต้องเรียน skill ใหม่ได้ skill ใหม่ได้ ถ้าใครไม่เรียน skill นี้คือแย่แน่แล้วผมเป็นคนชอบเรียนอยู่แล้วไงแล้วเรามีวิธีการเรียน ยังไงแบบว่ายกตัวอย่างเช่น Facebook ใช่ไหม Facebook สมัยก่อนผมไม่สนใจไม่ยอมเล่นไม่ยอมอะไรทั้งสิ้น จนมันถึงจุดหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ย ฉันจะถึงคนลูกศิษย์ของผมที่ผมสอนกับมือ มันเริ่มดังกว่าฉันแล้วว่ะใช่ไหมผมทำหนังสือมาตลอดแต่ทำไมลูกศิษย์ของฉันทำหนังสือเล่มแรกมันดังกว่าฉันแล้วเว้ย
มันใช้โซเชียลมีเดีย
มันใช้โซเชียลไม่ได้แล้วเว้ยฉันต้องทำเองบ้างละ
อันนี้กี่ปีก่อน
ประมาณ
ความตระหนักเนี่ยไอ้ awakening เนี่ยการตื่นถูกปลุกขึ้นมาเนี่ย
น่าจะประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว
เหรอ
ครับน่าจะประมาณ 4-5 ปีที่แล้วซึ่งตอนนั้น
ปั๊บเราบอกไม่ได้ละเราต้องทำตอนนั้นยังไม่มี Facebook Live Facebook เฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม Facebook เฉยๆเข้าไปครั้งแรกไปทำอะไรใน Facebook
ก็โพสต์ภาพคำคม <laughs> อะไรแบบที่คนเขาทำแล้วแต่คนแชร์เยอะดีอะไรเงี้ยก็เริ่มที่จะสนุกกับ
ดอกไม้
เริ่มที่จะสนุกกับมันเริ่มที่สนุกกับมันก็ เพราะอะไรมันสนุกมันจะทำเยอะขึ้น พอสนุกปั๊บเราได้คุยกับคน มันไม่เคยมีสื่อแบบนี้เลยว่ะที่เราคุยกับฐานแฟนเราตรงๆแบบนั้นเลยเพราะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห conductor มันก็ต้องวางตัวแบบ
ใช่ฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะ
ฉันดูมันต้องไม่ใช่คนระดับ
แกฟังดนตรีฉันรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะ
ปีนบันไดขึ้นมาหน่อยที่จะฟังฉันรู้เรื่องนะ
ลักษณะเดียวกับคนบางคนที่ตอนนี้ยังไม่เล่น Facebook ก็แบบว่าเขาก็จะมีความรู้สึกว่าฉันมีตำแหน่งมาคาอยู่ มีเกียรติมาคาอยู่ฉันจะมาคุยอะไรก้องแก๊งก้องแก๊งใน Facebook ไม่ได้อะไรมันดู low มันดูไม่ตอนนั้นผมเป็นแบบนั้น แต่พอมาเข้ามาอยู่ใน Facebook เรามันทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้น ไอ้ข้อนี้มันเป็นข้อได้เปรียบแบบไม่แฟร์
ไม่แฟร์ละ
ข้อได้เปรียบแบบไม่แฟร์
คุณเข้าใจตลาดเข้าใจคนเข้าใจตลาดต้องการอะไรมาก
ใช่ครับแล้วผมบอกได้เลยว่าสมัยนี้เนี่ย ถ้าคุณไม่ไลฟ์ คุณกำลังช้ากว่าชาวบ้าน เพราะไลฟ์นี่มันทันที มันเห็นคอมเมนต์คนทันที
ใช่
คนบอกเรามาเลยว่าเขาต้องการอะไรทันทีเขาซื้อทันทีเขามันทันไม่มีอะไรเร็วกว่าคำว่าทันทีอ่ะใช่ไหมไม่มีอะไรกว่าว่าทันทีคุณใช้ถึงแม้ว่าผมลงคลิปสมมติว่าทำคลิปเอง ผม ลงคลิปมันก็จึงใช้เวลา delay ไป1 วัน
ใช่
ก็ยังไม่ใช่ทันที แต่ไลฟ์นี่ทันทีมันทำให้ผมได้กลิ่นได้กลิ่นได้ยินเสียงคนบอกว่าเฮ้ยตลาดบอกอะไรเรา แล้วผมตอบโจทย์ตลาดได้เร็วกว่าคนอื่นทันทีเลย
ตอบเดี๋ยวนั้นเลยเขาชอบไม่ชอบอะไรเรารู้ทันที
ใช่ข้อนี้มันได้เปรียบสุดๆนะ
ทำมานานหรือยังครับไลฟ์
ก็ทำมาตั้งแต่มันเพิ่งเริ่มพอ Facebook เปิด
4-5 ปีก่อนนี้ก็เริ่มทำเลยนะครับ
ใช่ใช่พอเขาเริ่มแรกๆผมก็เริ่มเลย
ครับซึ่งผมก็ดูอยู่แล้วก็คุณบัณฑิตนี่สุดยอดสามารถที่จะทำอะไรน่าตื่นเต้นหน้าจอไลฟ์ได้ตลอดเวลา แล้วก็สามารถสนทนาสามารถสอนคนแล้วก็ที่สำคัญคือ
<laughs>
inspire คน ให้แรงบันดาลใจกับคนคนก็เลยตามเยอะ
นิ้วคน3 วินาทีหมายความว่าอะไรคนไม่เกลี่ยเราอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคนเกลี่ยเราอย่างเงี้ย
เปลี่ยนแล้วทิ้งไปเลย
ใช่
3 วินาทีเหรอ
ไม่ถึง3 วินาทีด้วย1 วินาทีเองเดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่สะดุดนิ้วคนนะ
วิธีการทำอ่ะวันนี้ทุกทำทุกวันหรือเปล่า
ทำ ทับ เฉลี่ยประมาณวันเว้นวัน
อาทิตย์หนึ่ง3-4 วัน
ตอนนี้บ่อยหน่อยตอนนี้ผมใช้เทคนิคนี้คือ เฮ้ยลองดูลองเพราะผมออกกำลังกายอยู่แล้วทุกวัน
อ่าฮะ
เฮ้ยลองเพราะว่าอยากจะโปรโมทแทมโพลีนด้วยเพราะผมออกกำลังกายด้วยแทมโพลีนซึ่ง ก็ถ่ายคนดูว่าผมทำท่าอะไรบ้างที่มันได้ผลแล้วก็ให้ทิปให้ความรู้คนว่าจะลดความอ้วนลดอะไรอย่างนี้มันทำยังไงแล้วก็ตั้งกล้องไว้ ก็ไม่มีอะไรก็ตัวเองก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ออกกำลังกายไปแต่คนมาดูเยอะเลย
แล้วไม่คนอยู่เยอะแถมขายได้อีก
แล้วขายได้
ออกไลฟ์ทีหนึ่งได้เงินคือเอามาออกกำลังกายแต่ได้ตังค์2-3 แสนใครไม่เอาวะใครปกติออกกำลังกายต้องจ่ายตังค์ไป นี่ออกกำลังกายได้ตังค์2-3 แสนโอเคก็ไม่เป็นไรก็ตั้งกล้องไว้
ใช้ได้เลยแต่เต้นทามารินนี่ทุกอาทิตย์หรือเปล่า
ก็ผมเต้นทุกวัน
ทุกวันเต้นแต่ว่าไลฟ์ทุกวันเหมือนกันนะ
ก็นี่เริ่มไลฟ์ทุกวันแล้วสามวันติดกันละ
แต่ว่าก็ต้องมีอะไรคุยกับ คนเขาดูด้วยสิไม่ใช่แค่เต้นอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ก็
คุยเรื่องอะไรสุขภาพ
ใช่ก็
คำแนะนำวิธีการใช้
สอนท่าใหม่ๆสอนท่าใหม่ๆสอนเทคนิคการลดไขมันทำไงให้หน้าเด็กเพราะว่าคนทำ
ท่าใหม่ๆ อันนี้เราก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มสิ
ก็ผมต้องอ่านพวกนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็ชอบอ่านอยู่แล้วใช่แต่อ่านหาข้อมูลก็ไม่นานนะก็แบบก่อนไลฟ์ก็เปิด Google ดูหน่อย <laughs> เพราะว่าเราอ่านภาษาอังกฤษได้มันได้เปรียบไง
แต่สำคัญคือ communication skill ไงใช่ไหมวิธีการสื่อสารของคุณบัณฑิตมันจูงใจ ไอ้ตรงนี้แหละสอนก็ป่ะ สอนนักเรียนนะป่ะ
โอ้ผมสอนแน่นอนคือผมบอกได้เลยนะยุคนี้ คุณต้องผ่าน test นิ้ว3วินาทีให้ได้ คือมันนิ้วคน3วินาทีหมายความว่าอะไรคนไม่เกลี่ยเราอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคนเกลี่ยเราอย่างเงี้ย
เปลี่ยนแล้วทิ้งไปเลย
ใช่
3 วินาทีเหรอ
ไม่ถึง3วินาทีด้วย1วินาทีเองเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่สะดุดนิ้วคนนะคุณจบแล้วอ่ะคุณจบแล้วอ่ะใช่ไม่ถึง1วิด้วยผมว่านะเดี๋ยวเพราะฉะนั้น สั่งตลาดนี่เขา เหี้ยมมากกับเราอ่ะเหี้ยมมากเพราะฉะนั้น ถ้าหัวข้อคุณไม่แรง ถ้าภาพคุณไม่ดี นิ้วคนไปแล้ว ว่าผมจะสอนคนในคลาสของผมเนี่ยว่าเทคนิคทำยังไงเขียนหัวข้อให้ได้แรงมากๆเขาจะต้องมาดูคุณ เขาจะต้องแชร์ให้เพื่อนเขา ทำยังไงทุกผมทำมากี่ไลฟ์คลิปวิดีโอไลฟ์อะไรเงี้ยเขียนหัวข้อมาน่าจะเป็นพันแล้วมั้ง นะก็พิสูจน์ตัวเองได้มาระดับหนึ่งแล้วว่าหัวข้อของผมคนมันอยากดูอ่ะนะผมก็สอนลูกศิษย์ว่าเฮ้ยเทคนิคมันมีอย่างนี้สูตรมันมีอย่างนี้ ถ้าคุณเห็นหัวข้อแบบกลางๆนะ คนมันผ่านไปเลย
แต่ว่าลูกศิษย์ก็มีอาชีพต่างกันนี่มันจะทำให้มันตื่นเต้นหวือหวาได้ตลอดเวลาเหรอ
มีสูตรมีสูตรมีสูตรใช่ต้องมาเรียนคอร์ส
มีสูตรมีสูตร
Content Marketing คอร์สนี้ผมสอนแบบทุกคอร์สนี้ของผมนี่แบบ คือไงยุคนี้มันยุคของ Content Marketing แล้ว Content ก็คือเนื้อหา
เนื้อหาใช่
การตลาดแบบให้เนื้อหาให้ความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพูดง่ายๆคือสมัยนี้มันมีการตลาดแบบสองแบบ การตลาดแบบ รบกวนคน interruption marketing คือเขาดูอะไรอยู่แล้วมึงก็ไปแทรก
ใช่ดึงให้เขาออกมาจากที่ทำอยู่
ใช่เขากำลังอินกับหนังเรื่องนี้อยู่คุณอย่าง YouTube เงี้ย5 วิ 5 วิกูก็จะทนไม่ไหวแล้วนะ แถมด่าคนมาโฆษณาด้วยมึงมาโฆษณาทำไมเริ่มเกลียดที่หน้ามันอีก นั่นคือ interruption หรือมันแจกโบชัวก็เหมือนกัน แจกโบชัวคนเดินเดินอยู่คุณเอาไปยื่นหน้าเขาคนมันก็เดินหนีอย่างเงี้ย เริ่มด่าคุณด้วยไม่ได้เรา interrupt ไม่ได้
ไม่ work อันนั้นไม่ work
ผมสอน content marketing ซึ่งมันเป็นกระแสแบบนั้นอยู่แล้ว กระแส content marketing ก็คือให้ความรู้ก่อน คุณแล้วคุณจะดึงดูดลูกค้าที่ใช่เข้ามา
ให้ความรู้ก่อน
ใช่ต้องให้ความรู้ก่อน ถ้าคุณไม่ให้ความรู้ไม่ต้องไปหวังนะว่าเขาจะมา
ไม่ใช่ไปขายของดื้อๆทื่อๆไม่ใช่
ใช่ แล้วคนยังทำอย่างนั้นกันอยู่ แต่ลูกศิษย์ของผมที่มาเรียนกับผมเนี่ยโอ้โหหลายคนเป็น นักธุรกิจพันล้านแล้วนะ เยอะมากที่กลายเป็นจาก100 ล้านเป็นพันล้าน หรือไม่จากไม่มีอะไรเลย มาเรียนแล้วกลายเป็นหลัก10 ล้าน มีเยอะมาก เพราะแค่นี้เอง อย่าขอก่อน ต้องให้ก่อน คุณต้องให้ความรู้คนก่อน ไม่งั้นคนจะด่าคุณอยู่ดีไปขายของเขาคนจะด่าคุณ
ซึ่งอันนี้สอนกันได้ใช่ไหม
ใช่โอ้แน่นอนเขาเป็นศาสตร์
คำว่า salesmanship ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ ACC เนี่ยนะ salesmanship ไม่ได้สอนอย่างนี้นะ
เขาใช่มันคนละมุกกันละ
คนละยุคคนละยุคคนละสมัยแล้วนะ
อันนั้นเขาสอนหลักคิดเขาสอนหลักคิดว่าเฮ้ย ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ยังไงคุณก็ต้องขายตัวเอง ยังไงมนุษย์มันยังไงก็ต้องขายตัวเอง ทุกคนต้องเป็นนักขายหมด คือผมโอเคกับเรื่องนั้นไงแต่ conductor ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก เพราะเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้เขาคนส่วนใหญ่คือคนเก่งนะมีเยอะในโลกนี้มีคนเก่งเยอะมาก แต่ขายตัวเองไม่เป็น พอขายตัวเองไม่เป็นปุ๊บแป๊ก แป๊กก็คือ แปลว่าอะไร ของดีๆของเขาไม่ถึงโลก
ถูกต้อง
ของดี
ถูกต้อง
แล้วเขาก็ช้ำใจ ทำไมของดีๆของฉันไม่ให้มีใครให้มามอง เพราะเรื่องนี้เขาไม่ยอมขายตัวเอง
ครับนี่แหละครับเคล็ดลับของคุณ Bundit Ungrangsee ที่ผมติดตามมาในโซเชียลมีเดียแล้วก็ทึ่งมากได้เจอกันตั้งแต่สมัยยังเป็น conductor ชื่อดังอยู่วันนี้ คุณบัณฑิตก็ยังเล่นดนตรีอยู่ป่ะยัง conduct อยู่นะ
ผมเลือกเล่นละแต่ก่อนต้องเล่นเพื่ออยากได้เป็นรายได้ แต่ตอนนี้ผมเลือกสิ่งที่ผมอยากเล่นเอง เพิ่งทำการกุศลไป เพิ่ง conduct เด็กการกุศลไป
เพื่อความสุขละ
ใช่ บริจาคค่าตัวหมดเลย ไม่เอารับค่าตัวเลย
แต่หน้าอาชีพตอนนี้เรียกตัวเองว่าอะไร
เรียกว่าเป็น อะไรดี เป็น ฉายาของผมคืออาจารย์ของอาจารย์
ใช่ใช่
อาจารย์ของอาจารย์
เป็นครูของครูอาจารย์ของอาจารย์สอนอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ทำไม ใช่
เพราะว่าเจอกับ เคล็ดลับเจอกับความสุดยอดของโซเชียลมีเดียนวัตกรรมใหม่ที่แทนที่จะมาคุกคามอาชีพกลับกลายเป็นสิ่งที่ส่งเสริม
ใช่ครับ
ให้กลายเป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับคุณบัณฑิตครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ